รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าว ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด อย่างเคร่งครัด สนับสนุนโดย Positive
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยทุกเย็นวันอาทิตย์ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ กับรายการ Positif Sunday ครับรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆของคนดีคนต้นแบบที่คิดบวกเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นและสังคมครับเถียงไม่ได้ครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บค่าใช้จ่ายค่ารักษาราคาสูงครับแต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังผลกำไรความสุขที่ได้คือความสุขทางใจครับแขกรับเชิญของเราวันนี้เปิดคลินิกรักษาผู้คนในราคาเพียงหนึ่งบาทฟังไม่ผิดครับหนึ่งบาทและคลินิกนั้นอยู่ด้านหลังของผมแล้วเข้าไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราและเรื่องราวของเขากันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณสุรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่สุรัตน์อันดับแรกผมขออนุญาตย้อนไปถึงธุรกิจของพี่สุรัตน์ก่อน
ครับ
ก่อนที่จะมาพูดถึงสิ่งที่พี่สุรัตน์ทำเพื่อสังคมนะครับ
ครับ
เพื่อทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เออจริงๆแล้วเราทำบริษัทส่งออกนะครับไปต่างประเทศ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นแล้วพอช่วงส่งออกไม่ดีเราก็เปลี่ยนเป็นทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
ครับ
แล้วก็พวกโรงแรมพวกรีสอร์ทและอพาร์ตเมนต์และส่วนอสังหาริมทรัพย์ในย่านข้าวสารเราก็มีหลายที่
อืม
นั่นก็คือที่มาของรายได้ต่างๆที่มาใช้ในการทำบุญต่างๆของเรา
อืม ผมทราบมาว่าพี่สุรัตน์นี่สนใจในการทำธุรกิจตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นเลย
ก็ประมาณ สิบห้าสิบหก ขวบนั่นแหละ
สิบห้า สิบหก ขวบถ้าผมย้อนกลับไปชีวิตผมเนี่ยผมยังคงแบบใช้ชีวิตวัยรุ่นนะพี่สุรัตน์ทำไมถึงสนใจเรื่องการทำธุรกิจเลยครับ
คือจริงๆแล้วฐานะครอบครัวก็ไม่ได้ถึงขนาดยากจนแต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยนะครับเพราะว่าพ่อแม่ก็มีลูกอยู่หกคน
ครับ อืม ครับ
เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ทำการค้าผมถ้าผมจบจากการเรียนผมก็ทุกวันผมก็จะมาช่วยค้าขาย
อืมครับ
พอมาช่วยค้าขายเราคิดว่าเอ๊ะเราจะต่อยอดยังไงให้มันใหญ่กว่าเดิมให้มันมากกว่าเดิมนี่คือจุดเริ่มต้นที่เกิดความคิดนะครับ
อืม
อาชีพแรกก็คือเราคิดว่าเพิ่มอาชีพอย่างคุณพ่อคุณแม่ขายพวกเครื่องหนังรองเท้าพวกนี้ทำอย่างไรให้เราเป็นผู้ผลิตเองดีไหม แต่เราไม่ต้องตั้งโรงงาน ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นอีกแขนงหนึ่งก็คือเปิดขายส่งแทนที่เราจะขายปลีกธรรมดาก็เลยไปติดต่อทางย่านแถวฝั่งธนนะครับจ้างเขาผลิตสินค้าต่างๆโดยการเราซื้อวัตถุดิบ
ครับ
ซื้อวัตถุดิบแล้วส่งให้โรงงานซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีโรงงานใหญ่ๆมันเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัว
อืม ไม่มีโรงงานใหญ่ ครับ
ตื่นมาตีสี่ขับรถออกจากบ้านก็ไปที่โรงงานเอาวัตถุดิบต่างๆเอาพวกอุปกรณ์ในการผลิตกระเป๋า
ครับ
เอาไปแจกจ่ายตามโรงงานต่างๆแล้วก็ว่าจ้างเขาผลิตเป็นใบเป็นใบเอามาประกอบ
อืม
กระเป๋าสะพายกระเป๋าพันธบัตรอะไรเงี้ยพอใส่ตังค์อย่างนี้
เมื่อเอ่ยถึงคุณพ่อคุณแม่ของพี่สุรัตน์แล้วสิ่งหนึ่งที่อยู่ในความรู้สึกและความคิดมากคือ
อืม
เรื่องของความซื่อสัตย์ที่ท่านจะมุ่งเน้นในเรื่องนี้อย่างมาก
ครับ
ท่านบอกอะไรไว้บ้างครับ
คุณพ่อคุณแม่จะสอนอยู่อย่างว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำคัญที่สุดต้องซื่อสัตย์ และก็ต้องมีสัจจะ
ต้องมีสัจจะ
สมมุติผมรับปากลูกค้าว่าสินค้าเนี่ยจะเสร็จภายในสามสิบวันหรือสี่สิบห้าวันเผื่อหรือเผื่อขาดผมต้องทำให้ได้ถ้าผิดพลาดเราก็ต้องยอมรับในความผิดพลาดผมก็จะพูดกับลูกค้าตรงๆเพราะมันคือความผิดของเราเราต้องรักษาลูกค้าเราต้องรักษาสัจจะครับ
ครับ อืม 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 อืม
อยู่บางลำพูมาสามสิบสี่สิบ ห้าสิบปี ไม่เคยเจอใครเสียสละแล้วคุณสุรัตน์เนี่ยเราเห็นเขามาตั้งแต่ก็โตมาด้วยกันนะสมัยก่อนกลางคืนนะเขาขึ้นรองเท้านะขึ้นรถคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆขึ้นขึ้นทั้งคืนน่ะ เพื่อส่งออก อันนี้อันนี้คือคุณสุรัตน์เลยนะเขาทำงานแบบไม่ใช่เสียลูกจ้างเลยอะ
พี่สุรัตน์ครับคราวนี้ผมขออนุญาตเข้ามาถึงเรื่องของการเปิดคลินิกบ้างล่ะครับ
ยินดี
จุดเริ่มต้นในการที่จะเริ่มช่วยผู้คนจนกลายเป็นคลินิกหนึ่งบาทเริ่มจากอะไรครับ
เริ่มจากผมดูรายการทีวีอาจจะเคยได้ยินหมอห้าบาท
อืม
หมอห้าบาทผมก็มองเอ๊ะผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาเป็นหมอแต่เขายังมีคุณธรรมนะ เขารักษาเขาเก็บเงินจริงแต่คนจนเขาเก็บแค่ห้าบาท อันนี้ผมก็เลยชอบชอบแต่ก็ไม่คิดที่จะทำเราก็มีความรู้สึกจุดประกายแล้วตอนนั้นผมเป็นอดีตนายกสมาคมผู้ประกอบการค้าถนนข้าวสาร
อืม
ตอนนี้กำลังประชุมเกี่ยวกับงานสงกรานต์ปรากฏว่าพี่สาวโทรเข้ามาบอกว่าคุณแม่เนี่ยไม่สบายนะเข้าโรงพยาบาล
ครับ
ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลกรุงเทพและโอกาสรอดแค่
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยออกไปข้างนอกห้องประชุมแล้วก็จุดธูป เก้าดอกนะ พูดต่อพระรัตนตรัยว่าขอให้คุณแม่ผ่านวิกฤตตรงนี้ ถ้าผ่านวิกฤตตรงนี้ได้อะผมจะเปิดคลินิกรักษาฟรีตลอดชีวิตที่มีชีวิตอยู่ นั่นคือจุดเริ่มต้นครับ
อืม คุณแม่ท่านหาย
หายครับภายในสามวันออกจาก ไอ ซี ยู ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ครับ
อืม การเปิดคลินิกไม่ใช่เรื่องง่ายเริ่มต้นได้ยังไงครับ
ผมก็ไม่ใช่เป็นหมอ ไม่มีความรู้ไม่เคยทำกิจการ ลักษณะนี้
ครับ
นะเป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าก็เลยคุยกับแฟนว่าทำมันเลยไม่มีเลิกไม่มียาม
อืม
ไม่ดูสำคัญต้องทำดีคิดดีพูดดี
ครับ
จบหลังจากนั้นได้หนึ่งเดือนผมก็เปิดคลินิกก่อนที่จะเปิดแน่นอนเราทำอะไรเราต้องทำให้ถูกต้องติดต่อกับสาธารณสุขติดต่อหาแพทย์หาพยาบาล
ครับ อืมอืม
จะซื้อยาที่ไหนจะทำอย่างไรจะใช้ทำเลตรงไหนทั้งหมดคือการดำเนินการภายในสามสิบวันต้องจบครับ
ครับ อืม ภายในสามสิบวันคลินิกแรกตั้งที่ไหนครับพี่สุรัตน์ครับ
ถนนรามบุตรีนะครับ
รามบุตรีอืม
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเดิมทีเรามีห้องเช่าห้องหนึ่งให้เขา
ครับ
เสร็จแล้วคนเช่าออกนะเอาตรงนั้นไปเลยแทนที่เราจะเก็บค่าเช่าเพราะแน่นอนมีคนออกก็ต้องมีคนเข้าแต่เราไม่ได้มองเรื่องเงินละเราก็เลยสถานีนี้เปิดก็ใช้เวลาซ่อมเร็วเสร็จเมื่อไหร่ก็เปิดเมื่อนั้นเลย
ครับ
คลินิกหนึ่งบาทผมเห็นเปิดตั้งแต่แรกแล้วฮะตั้งแต่ที่ผมมานะฮะคือมีประโยชน์มากเลยสำหรับคนยากจนแล้วก็คนที่ไม่มีเงินเลยฮะ คือคุณสุรัตน์นี่เขาจะนำหมอมาทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะมาช่วยเหลือคนที่ไม่มีรายได้หรือว่าคนยากจนนะฮะโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายถ้ามีก็คือก็เหมือนกับช่วยหย่อนบริจาคอย่างเงี้ยฮะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นไข้เป็นหวัดเป็นอะไรก็มาได้ครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มารับการบริการจากคลินิกนี้ครับ จนหายดีครับ
คลินิกหนึ่งบาทเนี่ยเป็นการช่วยเหลือสังคมนะคะ อย่างคนแถวเนี้ยจะเป็นคนไร้บ้านค่อนข้างเยอะ คนยากคนจนคนที่มีรายได้น้อย ส่วนเนี้ยที่เขาชื่นชมแล้วเขามารักษาแล้วเขาไม่ต้องจ่ายอะไรเสียอะไรเลย เรารู้สึกดีเราก็เลยดีใจที่ได้มาทำงานตรงนี้อะค่ะ
ยังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายรวมถึงโครงการของพี่สุรัตน์ที่ทำเพื่อสังคมและทำเพื่อคนอื่นผู้ให้อย่างแท้จริงเดี๋ยวพบกันเบรกหน้าครับ
ช่วงโควิดนะปิดน่าสงสารมากเลยคุณสุรัตน์ก็อยากจะเปิดแต่มันเปิดไม่ได้ไงพอได้เปิดนี่มันเขาเรียกว่ายืดชีวิตคนไม่มีอ่ะต้องใช้คำนี้ยืดชีวิตคนไม่มี
ตอนนี้มานั่งกับพี่สุรัตน์ในคลินิกแล้วพี่สุรัตน์ครับกี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีรักษาคนแล้วพี่สุรัตน์คิดว่าประมาณ
จากเวชระเบียนณปัจจุบันจะมีคนไข้ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน
โอ้โหเกือบแตะสองแสนแล้วครับพี่สุรัตน์ครับ
ครับ คุณจะมีบัตรประชาชนหรือไม่มีบัตรคุณจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจเป็นผู้จัดการแบงก์คุณเดินเข้ามาเราถือว่าเรามีหน้าที่รักษา อันนี้คือกฎระเบียบที่ผมจะคุยกับคุณหมอและพยาบาลเลยนะว่า
อืม ครับ
มีมาตรฐานเดียวกันพูดจาลูกค้ากับคนไข้ต้องสุภาพ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ต้องไม่ดูถูกเขาเพราะว่าเขามาเข้ามาเนี่ยเขาก็ทุกข์อยู่แล้ว
อืม
นะเขาทุกข์ร่างกายและไหนจะการทำมาหากินที่ฝืดเคือง
ครับ
นั่นคือข้อตกลงครับ
ไหวได้ยังไงกับค่าใช้จ่าย
เออผมก็ไม่ได้คนร่ำรวยอะไรเพียงแต่ว่า เราก็อาจจะโชคดีเขานิดนึงตรงที่ว่าเรามีกิจการอะไรหลายๆอย่างมาช่วยเจือจุนตรงนี้ถ้าเรามีความตั้งใจนะถ้าเราคิดดีทำดี
ครับ ครับ
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็มามันเอง
อืม
ถ้าเราทำไม่ไหวเราก็ทำให้มันน้อยหน่อยทำแล้วเราต้องไม่ทุกข์ใจอย่างช่วงนี้โควิดเนี่ย
ครับ
ผลกระทบมันก็เป็นกันทุกคน
อืม
รายได้ผมหายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ครับแต่งานบุญของผมไม่ได้เลิกไม่ได้
อื
หยุดผมมีหลายๆโครงการมากมายื
ม อ ม
โรงทานทุนการศึกษารถวีลแชร์อุปกรณ์แพทย์พยาบาล
ครับ
เราก็ทำมาตลอดนะครับแม้แต่การแจกข้าวสารเราก็ทำมาตลอด
คุณสุรัตน์เนี่ยดูแลถึงแม้กระทั่งพ่อแม่ของพนักงานทุกคนนะคะ เพราะว่านอกจากเปิดคลินิกแล้วเนี่ยรักษาฟรีแล้วคุณสุรัตน์ก็ยังมอบวีลแชร์นะคะ หรือว่าคนที่ปวดหลังเป็นอะไรเนี่ยก็คือที่นอนก็ยังมอบให้ถึงบ้านเลยนะคะ คือถ้าเดินไม่ได้ผู้ป่วยมาขอคุณสุรัตน์ก็แจกด้วยนะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยแจกเป็นพันกว่าคันแล้วค่ะ
โอ้พี่สุรัตน์นี่ ดีมากเลยฮะเป็นคนใจดีใจบุญนะฮะ ก็คือแกจะทำบุญบ่อยๆแล้วก็ทุกวันอาทิตย์แกจะมีบริจาคโรงทานนะฮะให้คนยากจนฮะ แล้วก็เปิดคลินิกด้วย
เคสไหนที่มารับการรักษาพี่รัฐยกตัวอย่างให้ผมสักนิดเถอะผมรู้ว่าโอ้โหเกือบ สองแสน คนมีเคสไหนที่รู้สึกว่าเป็นความประทับใจในความรู้สึกของเราบ้างครับ
เออประทับใจก็จะมีคนไทยใหญ่
อืม
นะครับซึ่ง เขารับจ้างก็คือว่ารับล้างรถแท็กซี่
ครับ
เขาสึกมือเขาพิการพอมือเขาพิการปั๊บเขาก็เลยต้องการที่จะ
ครับ
หามารักษาคลินิกแต่คลินิกเรารักษาไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีการผ่าตัดใหญ่แต่เรามีผ่าตัดเล็ก
ครับ อืม อืม
คุณหมอก็เลยบอกว่า เคสนี้ไม่ได้คุณสุรัตน์จะทำยังไงผมบอกผมก็เขียนนามบัตรใช้นามบัตรผมแล้วก็เขียนให้ส่งตัวเขาไปที่โรงพยาบาลวชิระ
ครับ
เจ้านายก็เมตตาตั้งแต่แรกเห็นครับก็รับเอ่อทำการรักษาให้แล้วก็พอพอไม่ดีขึ้นเพราะมันต้องมีการผ่า ก็เลยส่งผมไปโรงพยาบาลวชิรพยาบาลครับ ก็มอบเงินจำนวนหนึ่งครับก็หลายหมื่นอยู่ครับ ก็ให้ไปรักษาจนหายครับ พอหายจากนั้น ช่วงนั้นผมก็ไม่มีงานทำ ผมก็เลยมาขอเจ้านายทำงานเจ้านายก็ให้ไปเป็นรปภ.ก่อนครับ
พี่สุรัตน์เคยคิดจะหยุดไหมครับ
ไม่เคยคิดที่จะหยุดเพราะแม้แต่การเปิดอาคารปฏิบัติธรรมเนี่ยผมก็ตั้งใจทำตลอดชีวิตเลย
ครับ
เพราะตัวผมเองก็ชอบปฏิบัตินะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคลินิกก็เปิดมานานก็ได้พูดไปแล้วว่าจะทำไปตลอดชีวิต
อืม
โรงทานที่ผมทำอยู่ ผมก็ทำมาเจ็ดกว่าร้อยครั้งเพราะว่ามันทำมาพร้อมๆกับเปิดอาคารปฏิบัติธรรมก็คิดว่าก็ทำไปเรื่อยครับเมื่อไหร่ตายเมื่อไหร่ก็หยุดทำ
อืม ครับ จนลมหายใจสุดท้ายของเราเนี่ยนะครับด้วยความตั้งใจตั้งจิตจริงๆด้วย
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีต้นแบบ
ครับ
ในการใช้ชีวิตที่คุณเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของพี่สุรัตน์มีใครเป็นต้นแบบชีวิตไหมครับ
อืมจริงๆต้องบอกว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
นะครับ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าอะไรท่านบอกว่าให้เรารู้จักพอเพียง
อืม
พอเพียงผมอาจจะมาคิดถึงตัว
อืม
มนุษย์ทุกคนหรือแม้แต่สัตว์ก็จริง
ครับ
นะ ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานทั่วไปทำมาหากินก็คือออกหาอาหาร
ออกหาอาหารครับ
แล้วก็ผสมพันธุ์แล้วก็พอมีลูกก็ก็ต้องดูแลลูกสัตว์นะครับแต่เราเป็นมนุษย์อ่ะแน่นอนเราต้องทำมาเราต้องมาทำมาหากินอยู่แล้วไม่งั้นเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่านู่นค่านี่ค่าเล่าเรียนของลูก
ครับ
หลังจากที่เรามีเงินเราต้องมีครอบครัว
ครอบครัว
เราต้องมีครอบครัวแล้วก็ต้องมีสามีมีภรรยาเพื่อมีลูกสืบสกุล
อื ม ครับ
เมื่อเรามีลูกเราก็ต้องดูแลลูกของเรา ใช่ไหมครับให้เขาได้เป็นคนดีในสังคม และมนุษย์กับสัตว์แตกต่างกันอะไร หนึ่งความที่ว่าเรามีความกตัญญูหรือเปล่า
อืม
ถ้าเรามีความกตัญญูต่อบิดามารดานะหรือผู้ที่มีบุญคุณนั่นแหละมนุษย์แตกต่างตรงนี้และอย่างแตกต่างถึงการทำความดี
อืม
เราสามารถช่วยคนได้นี่เราไม่จำเป็นต้องมีเงินแล้วก็ช่วยคนได้
อืม
เห็นคนแก่เขาข้ามถนนพาเขาข้ามมา
อืม
แล้วสังเกตใจของตัวเองคุณจะมีความสุข
อืม
นั่นแหละคุณจะมีคุณปิติว่าฉันได้ช่วยคนแก่ข้ามถนน
อืม
ดังนั้นสุขทุกข์ไม่ต้องไปมองคนรอบตัวครับ
อืม
มองที่ใจเราถ้าเราทำแล้วมีความสุขทำไปเลยครับ
อืม ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองใช้ใจของเรานี่แหละในการทำยังมีเรื่องราวที่จะต้องพูดคุยอีกมากมายโดยเฉพาะการส่งแรงบันดาลใจการส่งพลังบวกที่มากล้นเหลือเกินของพี่สุรัตน์ผู้ชายคนนี้เดี๋ยวช่วงหน้าพบกันต่อครับ
ใช่ ใช่
ปลาบปลื้มมากที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นลูกน้องของเจ้านายนะคะ แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเจ้านายดูแล ผู้คนมากมาย เจ้านายก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่คุณสุรัตน์เนี่ย ไม่รู้จะยกกี่นิ้วอ่ะ อันนี้เรื่องจริง
พี่สุรัตน์ทำโครงการมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
ทั้งก่อนที่จะมีคลินิกหรือตอนที่มีคลินิกก็ยังมีโครงการอื่นผุดขึ้นอีกมากมายแต่ผมเชื่อเลยผมต้องขอบอกที่พี่สุรัตน์
ครับ
firm มากยังคงคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงยังคงมีแรงพลังที่จะทำอะไรได้เยอะมากๆเลย
ครับ
มีอะไรในใจไหมครับที่รู้สึกว่าจะต้องทำมันอีก
จริงๆแล้วชีวิตเรานะหกสิบสามแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจะมีวันพรุ่งนี้หรือชาติหน้าอะไรจะถึงตรงกัน
อืม
มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐความแตกต่างคือการทำความดี
ครับ
ถ้าเราทำความดีแล้วมันจะมีกำลังใจว่าเออเกิดมาแล้วไม่เสียเปล่าเมื่อล่าสุดที่เมื่อวานนี้ผมเพิ่งกลับมาจากแม่ฮ่องสอน
อืม อืม
ก็ได้ไปมอบทุนการศึกษาซึ่งอยู่ในโครงการสุรัตนธรรมทายาท
อืมครับ
อันนี้ก็ครั้งที่สิบกว่าแล้วครับ
อืม
ก็เมื่อวานมอบไป หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
โอ้ครับ
เพื่อให้ทุนกับเด็กเด็กซึ่งเป็นเด็กชาวดอย
ครับ
บางคนก็มีบัตรประชาชนบางคนก็ไม่มีบัตรผมก็เลยมอบทุนการศึกษาเจ็ดสิบ
ก็ไม่มีอืม
เจ็ดสิบคนให้โครงการอย่างอื่นเป็นเจ้าภาพบวชพระภิกษุซึ่งพระที่ผมบวชให้ทั้งหมดสองร้อยกว่ารูปแล้ว
อืม อืมโอ
เราก็ทำมาตล้อดแต่ที่สำคัญขอให้เป็นวัดปฏิบัติ
อืม
มีการเดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเพื่อเรียนรู้ความเป็นจริงของความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงของชีวิต
ครับ อืมผมเชื่อว่าในตอนนี้มีผู้ชมหลายคนที่ชมถึงตอนนี้เนี่ยมีน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจจากพี่สุรัตน์แล้ว ส่งพลังให้เขาอีกนิดเถอะครับให้เขาได้ลุกขึ้นมาได้ด้วยพลังบวกของพี่สุรัตน์ครับ
ครับ ผมมองว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณไม่จำเป็นต้องมีเงิน
อืม
แค่คุณมีกำลังใจอยากช่วยเขา ซึ่งคุณสามารถพิสูจน์ได้ตัวคุณเองทุกครั้งที่คุณช่วยเขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่เขาก็จะตัวคุณเองแหละมีความสุขและเขาก็จะมีความสุขด้วยบางครั้ง
ครับ
การมีเงินมากก็ไม่ได้ถือว่าคุณมีความสุข
ครับ
ความสุขไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะแค่คุณสามารถช่วยใครสักคนให้รอดพ้นจากวิบากกรรมหรือความคิดอะไรสักอย่างอยากจะฆ่าตัวตายถ้าคุณสามารถช่วยเขาได้เนี่ยนั่นมันก็เป็นความสุขอย่างเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งที่สมควรที่จะทำกำลังใจที่จะให้กับผู้คนผมมองว่า
อืม อืม ครับ
ทำอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณได้ช่วยคนอื่นชีวิตคุณจะมีค่าทุกคนก็ลำบากเหมือนกันแต่ถ้าเราได้ช่วยเขาช่วยอะไรก็ได้ให้เขาผ่านวิกฤตตรงนั้นได้ผมว่ามันก็เป็นความสุขและเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่ง
สวยงามเหลือเกินครับ
ครับ
พี่สุรัตน์ครับผม เห็นสิ่งที่พี่สุรัตน์เก็บไว้เป็นที่ระลึกต้องบอกว่าประดับในการเดินทางชีวิตมีทั้งรูปภาพมีทั้งโล่โอ้ต่างๆเยอะแยะมากมายผมขออนุญาตอย่างนะครับขอพื้นที่สักนิดนึงให้กับประกาศนียบัตรของรายการ Positif Sunday ด้วย
โอ้ยินดีเลยครับ
ขออนุญาตมอบเป็นที่ระลึกกับพี่สุรัตน์ผมเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เจอพี่สุรัตน์ในวันนี้ครับเป็นการประกาศนียบัตรสำหรับคนดีคนต้นแบบและคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับสังคมของเรา
<laughs> ครับ ครับ
ขอมอบให้พี่สุรัตน์นะครับ
ครับ
ขอพื้นที่วางหน่อยนะครับพี่สุรัตน์
โอ้ยินดีเลยครับ
<laughs>
ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานแล้วก็เจ้าภาพรวมทั้งอมรินทร์ทีวี
ครับ
แล้วก็สปอนเซอร์ทั้งหลายที่ให้คนใครก็แล้วแต่ได้รู้ถึงสิ่งที่เราทำและเขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีนะก็ต้องขอขอบคุณรายการ
อืม ขอบพระคุณครับพี่สุรัตน์ครับ
ด้วยนะครับ ขอบคุณ ครับใครที่อยากจะสนับสนุนกิจกรรมของผมใช่ไหมครับก็ยินดีครับเพราะว่าเราไม่ใช่มูลนิธิเราทำที่ตัวเราเองแต่ถ้าท่านผู้ใดคิดว่าโครงการผมมีประโยชน์และได้ช่วยคนจริงๆก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ถึง แปด สองเบอร์นะครับสามารถสอบถามเรื่องคลินิกสอบถามเรื่องโรงทานสอบถามเรื่องอุปกรณ์สำหรับผู้ที่เจ็บป่วยทางร่างกายทางสมองหรือแม้แต่ทุนการศึกษาต่างๆแม้แต่คอร์สปฏิบัติธรรมซึ่งเราก็จัดให้ฟรี ติดต่อร่วมสมทบทุนได้ครับมากน้อยไม่เป็นไรครับจะยี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทเราก็ยินดีเราถือว่าเป็นคนที่มีความคิดเหมือนกันมีอุดมการณ์อยากช่วยคนเหมือนกันเรายินดีเสมอครับ
พี่สุรัตน์เป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จ มีฐานะมีทุกอย่างที่มนุษย์พึงมี แต่วันนี้สิ่งที่พี่สุรัตน์นั้นมีและมีมากกว่านั้นนั่นคือการให้ครับพี่สุรัตน์ให้ให้น้ำใจให้การช่วยเหลือให้การแบ่งปัน และกับรายการ Positif Sunday ในวันนี้พี่สุรัตน์ได้ให้พลังพลังที่เป็นพลังบวกอย่างแท้จริงให้กับทั้งตัวผมและคุณผู้ชมที่ได้ชมรายการของเราในเทปนี้ขอส่งพลังบวกทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นส่งกลับไปให้กับพี่สุรัตน์และครอบครัวเช่นกันให้พี่สุรัตน์ได้รับความสุขและความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปด้วยนะครับ
และสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเข้าร่วมโครงการมอบรถวีลแชร์แด่คนคิดบวก ขอแค่คุณเป็นคนคิดบวก และมีความจำเป็นที่ต้องใช้รถวีลแชร์ในชีวิตประจำวัน สามารถเข้าไปติดตามกติกาการร่วมโครงการ และส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage Positive Sunday ผู้โชคดีอีกสองท่านที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและได้รับคัดเลือก ก็จะได้รับมอบรถวีลแชร์ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า นานมีฟรีไรเดอร์มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทไปใช้ เพื่อประโยชน์ในชีวิตประจำวันสามารถส่งเรื่องราวเข้ามาได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม โครงการดีๆแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่ รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
นอกจากรถวีลแชร์แล้วเราจะมีโครงการแจกเครื่องเขียนตราม้าและหนังสือแบบเรียนสำหรับเด็กประถมจากสำนักพิมพ์ทองเกษมด้วยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่ Facebook Fanpage ของรายการ Positif Sunday ครับ อยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมสนับสนุนและให้กำลังใจคุณสุรัตน์ผู้ก่อตั้งคลินิกหนึ่งบาทครับรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Positive Flaxseed Oil ในวันนี้ทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทางรายการจะร่วมสนับสนุนให้กับคลินิกหนึ่งบาทของคุณสุรัตน์เป็นจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทางรายการจะกันไว้เพื่อมอบให้กับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีความจำเป็นหรือต้องการโอกาสในโอกาสต่อๆไปช่วงนี้ต้องยอมรับกันครับว่าพวกเราอยู่ในยุคที่บางคนต้องนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ หกถึงแปด ชั่วโมงครับซึ่งจะส่งผลเสียต่อดวงตาความชุ่มชื่นในดวงตาลดลงเกิดภาวะตาแห้งบางคนถึงขั้นต้องหยอดน้ำตาเทียมถ้าเริ่มมีอาการเหล่านี้เราควรใส่ใจดูแลดวงตายึดหลัก ยี่สิบ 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 พักสายตาทุก ยี่สิบ นาทีมองไกล ยี่สิบ ฟุตเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่หรือมองหาตัวช่วยอย่าง Positive Flaxseed Oil ผลิตบรรจุและนำเข้าทั้งซองแบบนี้จากประเทศญี่ปุ่นครับ Flaxseed Oil ประกอบด้วยลูทีนและซีแซนทีนสารสกัด mixed blueberry สารสกัดแครอทสารสกัดมะเขือเทศวิตามิน บี สิบสอง ทานวันละสองครั้งครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนมื้ออาหารเช้าและเย็นครับวันนี้เรานำผลิตภัณฑ์ Positive Flaxseed Oil มาให้คุณผู้ชมร่วมสนับสนุนจำนวน ห้าสิบ กล่องเท่านั้นนะครับจากราคาปกติกล่องละ หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเหลือแค่กล่องละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ โทรเลยที่ ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หรือ แอดไลน์ แอท Positif Sunday มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ สะกด at P O S I T I F S U N D A Y หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมจอตอนนี้เลยครับ จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางตัดบัตรเครดิตได้ด้วยครับ และคุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำเรื่องราวของคนดี คนต้นแบบ คนคิดบวก คนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นและสังคม แนะนำเรื่องราวของเขาเหล่านั้นเข้ามาได้ใน inbox ของ Facebook Fanpage Positif Sunday ครับ ถ้าเรื่องราวที่คุณผู้ชมแนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกในการออกอากาศ คุณผู้ชมจะได้รับของที่ระลึกจากผลิตภัณฑ์ Positive ด้วยนะครับ มาร่วมกันทำสังคมของเราให้เป็นสังคมที่น่าอยู่ ตลอดไปครับ
Amarin Tiwi.